Terror of Hemasaurus จะให้คุณผู้ชมได้กลายเป็นไคจูทรงพลังออกทำลายเมืองบนกราฟิกสไตล์ pixel art ตอนเห็นตัวอย่างเกมก็ไม่คิดว่ามันจะเดือดขนาดนี้นะครับ เพราะนอกจากจะให้ทำลายตึกเหยียบชาวบ้านแล้ว เกมยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ทำให้ Terror of Hemasaurus มีเสน่ห์มากกว่าที่จะให้เราเดินหน้าแล้วพังทุกอย่างแค่อย่างเดียว โดยหลังจากที่ผมได้เล่น The Moof คิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้าง วิดีโอนี้มาสรุปให้ฟังกันครับ เหตุการณ์ในเรื่องนั้นเกิดขึ้นในปี 2030 เหล่าผู้นำทางด้านสิ่งแวดล้อมของโลกได้จัดการประชุมหารือกันเรื่องสภาวะโลกร้อน ฝั่งหนึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่ต้องการจะแก้ปัญหา ส่วนอีกฝั่งก็เป็นตัวแทนบริษัทที่หวังผลกำไรโดยไม่สนเรื่องธรรมชาติของโลกแต่อย่างใด ฝั่งรักโลกก็เลยเสนอว่าเราควรจะให้ความสำคัญเรื่องการแก้ไขภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง แต่ว่าฝั่งนายทุนกลับบอกว่าต่อให้ร้อนจนน้ำแข็งขั้วโลกละลาย มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อคนที่นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านหรอก แกต่างหากที่แอบสร้างหายนะอะไรไว้หรือเปล่า แล้วทำมาเป็นขู่ให้คนกลัว การถกเถียงไม่ได้ข้อสรุปนะครับ เพราะว่าฉากหลังก็เป็นภาพน้ำแข็งชิ้นใหญ่ที่หลุดลอยไปกับน้ำ จากนั้น 3 วันนะครับก้อนน้ำแข็งอันนั้นก็ไปเกยตื้นที่เกาะห่างไกล เมื่อมันละลายก็พบว่าภายในคือร่างไคจูขนาดใหญ่ที่จำศีลอยู่ภายใน นอกจากนั้นเกาะที่ไคจูไปเกยตื้นนั้นเป็นฐานของกลุ่มลัทธิ Shepherd of Holy Lizard และตามตัวก็คือกลุ่มบาทหลวงแห่งกิ้งก่าศักดิ์สิทธิ์ พูดง่ายๆว่าพวกพี่แกนับถือไคจูเป็นพระเจ้า และพวกเขาก็เฝ้ารอการมาถึงของวันนี้มานานแสนนาน โอ้คำทำนายของพวกข้าเป็นจริงสักทีเมื่อท่านไคจูเฮมาซอรัสมาเยือนเกาะของเรา ผู้นำลัทธิอ้างว่าหน้าที่ของพวกเขาคือการปกป้องโลกจากการกระทำของมนุษย์ด้วยกันเองครับ เพราะว่ามนุษย์นี่แหละที่มักจะทำในสิ่งที่เป็นภัยต่อโลกอยู่เสมอ ฉะนั้นการกำจัดมนุษย์จึงเป็นตัวเลือกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนั้นพวกเขายังสร้าง time machine ขึ้นมา แต่ว่ามันก็ทำได้แค่ส่งก้อนชิ้นเนื้อกลับไปในอดีต เหลือกระดูกเอาไว้นะครับเราส่งกลับไปไม่ได้ สรุปก็คือตายอยู่ดีจะอธิบายเพื่อ ทั้งนี้ time machine ก็มีไว้สำหรับส่งร่างของเฮมาซอรัสกลับไปครับ ถ้าเราทำภารกิจผิดพลาดหรือว่าตายไปก่อน สรุปก็คือเป็นมุกขำๆที่เอามาอธิบายระบบการเกิดใหม่ในเกมนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องราวของ Terror of Hemasaurus จึงเป็นการบุกทำลายเมืองโดยไคจูเพื่อกำจัดสังคมมนุษย์ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายก็คือการลดโลกร้อน เป็นไงครับ แค่เนื้อเรื่องก็ฉีกสุดๆแล้ว เอาล่ะมาพูดถึง gameplay กันบ้าง ในตอนเริ่มเกมนะครับผู้เล่นจะต้องเลือกโหมดการเล่นระหว่าง Arcade Story Mode ที่เป็นโหมดที่มีเนื้อเรื่อง มีฉากพูดคุย มีการแนะนำวิธีการเล่นระหว่างด่านต่างๆ และรายละเอียดของบางด่านก็จะมี mechanic เฉพาะให้เราได้เล่น เพื่อเพิ่มมิติในการเล่นนะครับ ซึ่งโหมดนี้ถือว่าสนุกมาก และผมเล่นโหมดนี้เป็นหลักเลยครับ อีกโหมดจะใช้ชื่อว่า Endless Destruction Mode คือโหมดที่จะให้ผู้เล่นได้เข้าสู่ฉากแอคชั่นได้เลยนะครับ ไม่มีบทสนทนาให้รำคาญใจ ผู้เล่นจะเรียนรู้ระบบของเกมโดยการลองผิดลองถูกครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆให้ปลดล็อกจากการทำ Challenge ทีนี้พอเลือกโหมดได้แล้วนะครับ ตัวเลือกต่อมาก็คือ Monster Selection ซึ่งในวันที่ผมได้ทดลองเล่นก็จะมีไคจูให้เลือกใช้ 4 แบบ ได้แก่ Hemasaurus Salamandra Autonomous Hemasaurus แล้วก็ Clock Slot ความแตกต่างหลักๆของแต่ละตัวก็คือท่าไม้ตาย จากนั้นเมื่อเราเข้าเกมนะครับแต่ละด่านก็จะมีเป้าหมายให้ทำ chapter แรกในแต่ละด่านย่อยก็จะมีเป้าหมายในการทำลายอาคารกับสังหารชาวเมืองให้ได้ตามที่เกมกำหนดทิศทางการเดินก็จะไปทางขวาเรื่อยๆจนถึงจุด end game ระหว่างทางก็จะมีตึกรามบ้านช่องอาคารลักษณะแตกต่างกันไปนะครับให้เราได้ทำลายอย่างสนุกสนานมันมือมันเท้ากันแบบสุดๆการควบคุมไคจูจะประกอบไปด้วยการเดินกระโดดปีนตึกกระโดดพุ่งตัวลงมากระแทกพื้นกินเหยื่อเพื่อเติมเลือดเตะใช้มือจับแล้วปาแล้วก็ทำให้ตายที่จะปลดล็อกมาในภายหลังในส่วนของอาคารก็จะใช้ระบบฟิสิกส์เข้ามาช่วยทำให้สมจริงขึ้นเช่นการถล่มตึกนั้นสามารถทำได้ง่ายๆโดยการทำลายโครงสร้างที่เป็นจุดอ่อนตึกเหล่านั้นจะเอนแล้วก็ล้มลงมาในไม่ช้าซึ่งถ้ามีตึกที่ติดๆกันมันก็พังทับลงมาเป็นโดมิโนได้เลยครับเรายังสามารถปีนขึ้นไปโจมตีหรือว่างับกินคนที่อยู่บนอาคารได้ด้วยหรือว่าจะเป็นการหยิบคนมาปาใส่ฮอเพื่อสร้างความเสียหายยังไงก็ตามนะครับไคจูก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันเพราะว่าฝั่งมนุษย์เองก็จะตอบโต้เราด้วยเช่นกันซึ่ง unit ที่จะสู้กับเราก็จะมีตั้งแต่คนที่พกปืนตำรวจหน่วยสวาทที่ยิงไวยิงแรงหรือว่าฮอติดอาวุธก็จะสามารถกำจัดเราได้อย่างรวดเร็วถ้าเราโดนกระสุนของพวกมันครับผู้เล่นจึงต้องโจมตีสลับกับการคอยระวังกระสุนแล้วก็คอยกินเพื่อเติมเลือดสลับกันไปโดยทุกครั้งที่เราทำลายบ้านเรือนและสังหารผู้คนเกจ ultimate จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเปิดโอกาสให้เราได้ใช้ท่าไม้ตายของไคจูแต่ละตัวได้ด้วยครับ เฮมาซอรัสจะมีท่าไม้ตายเป็นการคำรามแล้วก็สร้างแรงอัดอากาศออกมารอบตัวส่งผลทำให้ทุกสรรพสิ่งใกล้ๆตัวค่อยๆถูกทำลายไปพร้อมกันซึ่งเราสามารถกดค้างเพื่อใช้เกจ ultimate จนหมดหลอดในคราวเดียวก็ยังได้ Autonomous Hemasaurus ไคจูตัวนี้ก็อารมณ์เดียวกับเมคาก็อดซิลล่าครับการโจมตีท่าไม้ตายจะเป็นอาวุธไฮเทคนั่นก็คือการยิงขีปนาวุธออกมาทำลายเป้าหมายที่อยู่ระยะไกล คล็อกสล็อตสล็อตร่างยักษ์ที่ไม่เชื่องช้าเหมือนของจริงอีกต่อไปครับหมอนี่จะใช้มวลคลื่นพลังจิตแผ่ออกไปเป็นวงกว้างเพื่อสร้างขอบเขตการทำลายในขณะเดียวกันก็จะเกิดสภาวะ slow time ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย และสุดท้ายสลามันดราตัวนี้ผมชอบสุดเพราะว่าพี่แกใช้การพ่นไฟแบบควบคุมทิศทางได้ซึ่งไฟก็อานุภาพทำลายค่อนข้างสูงเลยครับ ภารกิจในด่านยังมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างเหมือนกันบางอันก็จะเป็นภารกิจย่อยที่ต้องทำให้ผ่านเช่นภารกิจปาคนให้ติดคอมโบโดนหลายๆคนเงื่อนไขที่ไม่ให้เราทำลายตึกสีฟ้า การพังตึกแต่ละหลังจึงต้องระมัดระวังมากๆ หรือว่าภารกิจที่ให้เราปาหมาเข้ากรงให้ครบจำนวนครับ นอกจากนั้น mechanic ในบางด่านก็สร้างสีสันในการเล่นได้ดีเลยครับ เช่นการใส่แทรมโพลีนเข้ามาเพื่อให้เรากระโดดได้สูงๆ หรือว่าการให้ลูกเหล็กขนาดใหญ่มาเป็นตัวช่วยสำหรับการทำลายตึก อีกทั้งตัวเกมยังแฝงมุกตลกเอาไว้ในเรื่องราวด้วยนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมเป็นสายอ่านเนื้อเรื่องด้วย ยกตัวอย่างเช่นด่านหนึ่งเกมจะให้เราทำลายเรือเหาะเพราะชาวลัทธิเชื่อว่าเรือเหาะเป็นตัวบล็อกสัญญาณการสื่อสารของคนในกลุ่ม คือด่านนี้พังเมืองอย่างมันคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเรือเหาะระเบิดได้รุนแรงมากๆ ทีนี้พอเล่นจบคนในลัทธิก็พบความจริงว่าจริงๆแล้ว ที่ส่งสัญญาณไม่ได้เพราะปลั๊กหลุด ส่วนเรือเหาะที่บินไปทั่วก็ไว้เก็บข้อมูลทางสภาพอากาศเฉยๆอะไรทำนองนี้ Arcade Story Mode ยังมีโหมด Bonus Stage ที่เป็นมินิเกมให้เราเล่นขั้นกลางในบางด่านด้วยนะครับ เช่น Bonus Stage ที่ให้เรากินคนเพื่อเติมเลือดให้ไวที่สุด ทำลายอาคารให้ไวที่สุดอะไรทำนองนี้ Terror of Hemasaurus ลงให้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็เป็นว่าคุณผู้ชมลองเอาชื่อเกมไปค้นใน store ที่เล่นประจำดูก็แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับ โดยช่วงท้ายวิดีโอผมก็จะแปะ gameplay ที่ผมเล่นเอาไว้ให้ดูด้วยบางส่วนเผื่อใครอยากเห็น gameplay เต็มๆครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์และหน้าจอต่างๆเป็นประจำ ตัวเลนส์ที่ลดแสงจะทำให้อาการสายตาเมื่อยล้าดีขึ้นทำให้เราทำงานหรือว่าใช้งานหน้าจอได้นานขึ้นด้วย อีกทั้งตัวแว่นยังมีกรอบเลนส์ให้เลือกซื้อได้หลายแบบเลยครับ ซึ่งทุกแบบก็มีคุณสมบัติที่ทนทานพับได้งอได้ไม่หัก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลด The Moof ลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะ และ Advice สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาซื้ออุปกรณ์ไอทีที่มีให้เลือกซื้อมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น PC หูฟังโน้ตบุ๊กเครื่องปริ้นคีย์บอร์ด หรือว่า gaming gear ต่างๆ ก็ต้องคิดถึง Advice เท่านั้นนะครับ สั่งซื้อได้ง่ายมากๆจากทาง advice.co.th อีกทั้งยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกันได้ด้วยครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ